โอเคอัดแล้วเพื่อน
ภาพนี้จะจะอัดอีกเลย
เฮ้ยไม่ไม่กูอยากให้มึงเห็นมากเลยอ้าว
แค่อยากจะเห็นเฉยๆใช่ไหม
อยากให้มึงเห็นมากเลยว่าแบบไอ้เหี้ยวิชามาร teleport
กูก็ teleport นะตอนเนี้ย
ใครเมา
กูทำได้แล้วสัตว์มึงดูมึงดูมึงดูอู้หูไง อื้อหือเป็นไงโหดไหม ต่อเท
มึงก็
ตอนนี้กูก็ teleport
เรื่องยังไงวะ
มึงก็ทำได้นะพวกเคียนี่
ดูเน็ตกูดิ
สั่งให้คนเอาระเบิดไปวางหน้าบ้าน
ไอ้เหี้ยกูเก่งเกินไปละ
แล้ว พี่เหงาแล้วเนี่ยเข้ามา
อืมกูเหงา กูสิงไปเรื่อยตอนเนี้ย
แม่งเออเออเออ
เมื่อกี้พี่แกพูดว่าอะไร
โอ้โอ้โอ้
พี่ต้าพูดว่าอะไรนะ
เขาเหงาเขาสิงไปทั่วเลยตอนนี้
เดี๋ยว เดี๋ยวกูมา
อ่า
สัตว์จะเอาเชฟ
ก็มาดิ
จะเอาเชฟกับกูไอ้สัตว์
วัดไปดิสอื่นก่อน
เป็น
โคโค่ อะ
อ้าวอ้าวขี้เสือกขี้เสือก
อ๋อไอ้เหี้ยกูจะเล่นเชฟกันไอ้สัตว์ตี
อ่า
โอ
ขี้เสือกขี้
้
นี่ก็ดูเน็ต
เสือก
ตอนนี้กูก็เริ่มจะบ่นเหมือนมึงแล้วเนี่ย
โอ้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 
คือสามเก้าว่ะเฮียโทษที
มึงเน็ตบ้านโอ้โหอย่ายิงกูนะกูยืนอยู่เฉยๆนะ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยโอ้โอ้
ถ้ามันเหมือนมันด่ากูเลยว่า
หืม
อย่ายิงนะกูอยู่บน heaven นะอย่ายิงกูอย่ายิงกู
โอ้โอ้โอ้กูเอาปืนมาถือเป็นมีดอะดิเอ้ยไม่ใช่ดิเฟรม แบบแบบ
เอา
เอ่อ
ถือแบบแบบมีดเลยอะ
ไปเดี๋ยวมาถึง
เอ่อ แป๊บนึงนะอย่าเพิ่งยิงอะไรกันอย่าเพิ่งยิงอะไรกัน
แบบแบบแบบขอกูเก็บ
ขอส่งสภาพเดี๋ยวพวกมึงก่อน เอ่ออืม แปดสิบกับเก้าสิบสอง ลองตายเกิดใหม่อีกรอบไหมฮะ
แบบแบบแบบเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้กูเอาเมื่อกี้กูเอาเชฟมาถือเป็น
ใคร
Vandal แป๊บนึง เฮ้ยมาถือแทนครับ ได้แล้ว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 ดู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 
อ่าแล้วใช่ไหมสรุป
นี่นี่ดู Discord ดู Discord แป๊บนึง ไอ้เหี้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยากได้
ใครไปยิงหาอะไรวะเนี่ยอะไร
กูกูกูไม่ได้อะ
ยิงปืนเล่นเฉย
หือ
ทุเรศไอ้เหี้ย เดี๋ยวเอากลับกลับกลับ
ไอ้เหี้ยปอด ปอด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 
กลับเขาจะเดินไป ทำไมทำไม
มึงสไลด์แบบสไลด์ .exe มึงสไลด์
ทำไม
.exe
อยากหาอะไรไหม
เมื่อกี้มึงสไลด์อ่ะไอ้เหี้ย เออ โอ้โหปิงสองร้อยสองเออเออยังอยู่ไหนเนี่ย ต่อเท่ต่อเท่เดียว
ๆโอ๊ย
เอ้าทำไมกูเอากับที่เดิม เอ้าเอากระสุนกูไปลดเลย
อ๋อใครยิงกูวะ
เฮ้ย
ใครยิงกูทำ
ไอ้เหี้ยห้าหกห้าหก
no
ห้า
no bot
หกเฮ้ย
ฮะ
หก
กูแค่แค่อยากทำเพลงกาเซโร่ด้วยปืนในวาโลแรนต์
หก
กูอยากรู้ปืนไหนมาทำจังหวะ
เฮ้ยปอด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 
ก็ทำได้
แบบไหนได้มั่ง
ปอดปืนกูกระสุน infinity ว่ะ ยิงหมดแล้วแม่งจะกลับมาที่เดิม
แล้วมึงจะยิง
เอ่อหัว
เออ
เอออ๋อ
เอ้า
no
Love me like you do, love, love, love me like you do. Touch me like you do, touch, touch.